แล้วเราลงทุนแค่ หนึ่งพัน บาทปุ๊บ โดยที่คุณไม่ต้องออกไปขายของ คุณไม่ต้องทำอะไร
อืม
คุณอยู่เฉยๆ แล้วคุณแค่ไปชวนคนอื่นเนี่ยมาลงทุน แล้วคุณจะได้เงินเพิ่มมากขึ้นเนี่ย อ่ะคุณชวนมาหนึ่งคน คุณเอาไป หนึ่งพัน บาท ฉันฉันชวนแค่หนึ่งคน ฉันได้ หนึ่งพัน บาท เฮ้ยคุ้มอ่ะ ฉันไม่ต้องทำอะไร ฉันไปหาคนมาลงเพิ่ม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  เฮ้ย ฉันไม่ต้องทำอะไรเลย อยู่ดีฉันเอาเงินอ่ะมา หนึ่งพัน บาท แล้วฉันจะได้ต้อง ห้าพัน แปดพัน อยู่เฉยๆ ความโลภ
อืม
ซึ่งความเป็นจริงอ่ะมันไม่มี อย่างอย่างอย่างเราเนี่ยเป็นแม่ค้าเราขายของ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรที่ได้คือคือหนึ่งเราต้องมีสินค้าไปขาย แล้วมันถึงจะได้แปลเป็นเงิน
อ่า
แต่ไอการที่ว่าอยู่เฉยๆแล้วเอาเงินเนี่ยมาวางไว้เฉยๆปุ๊บแล้วบอกว่าเฮ้ยคุณไปชวนคนอื่นมาแล้วคุณจะได้เงินซึ่งในความเป็นจริงอ่ะมันเป็นไปไม่ได้
อ่า